สวัสดีค่ะกิจกรรมสดมนความเพียรพระก,กิ่งพภรูพินาศวันนี้วันที่1 5กรกฎาคม2568เป็นวันที่76ที่ข้าพเจ้านันชยาวิสุทธิศักดิ์ รหัส137าเขอถาวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปะริศและมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแดรูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของี่พระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอาาักขราพยัญชนะในบทสดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดบทที่หนึ่บทการพระตนะไตา อารหังสัมมาสัมพุทโธพระกวาพุทธังพระกวันตังพิวาเทมีสวาขาโตพระกวตาธรรมโมธรรมมังนามาซามีสุปฏิปันโนพระกวตโตเศราวะกสรังโคสรังคังนะมามีบทที่สองบทบูชาพระไคารีพินาธ อรหังสมมาสัมพุทโธสุจิรังปารินีพุทโธพุเนหิธารมาโนธานิปารมีหิจตทิสติยวัชีวังคังพุทังทำมังสังคังสารนังคโตปูเชนิและแต่นัตแตยังทำมังจารามิสถินาบทที่สามบทสดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวารีสุอัตตาชัดฉันตุเทวตาสัตธรรมมุนนิราชัาสุนจันตุสักขโมกขังสักขีกามีจจรุเปสิริสิขะ รัตเทจันตาริเทวิมาเนทีเปรเทจคัามีตรุวนาขาหานีเคหาวตถุมหิเ,เตเตหุมมาะยันตุเทวาชลทธร,รวิสเมยค,คันทพนาคาทิตันตาสันติเกยมุนีวราวาจนังสาธุโเมีสุนันตุธรรมสนวกาโรายามพระทันตาธรรมสนวกาโรายำพระทันตาธรรมสนวกาโรายำพระทันตา บทที่4ี่บทสวดปุพภะพาคณาการนโมตัสสะพระคัลวโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระคัลวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะพระคัลวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะบทที่5บทสวดไตสราคมนาปาทะพุทธังสรนังกชามีธรรมังสรนังกชามีสังขังสรนังกชามีทูติยามปีพุทธังสรนังกชามีทูติยมปีธรรมังสรนังกชามีทูติยามปีสังขังสรนังกชามี ติยมปีพุทธังสารนังกชามีติยมปีธรรมังสารนังกชามีติยมปีสังขังสารนังกชามีบทที่6บทสวดสัจจคริยาคถานาติเมสารนังอัญงพุทโธเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวเชนะสติมีห้นตุสัพพธานาิเมสารนังอัญงธรรมโมเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวเชนะสติเมห้นตุสัพพธานาิเมสารนังอัญงสังโฆเมสารนังวะรัง เอเตนะสจัจจกรวเชนะสติมีหุนตุสัพพะทาบทที่เจ็บบทสวดติรัตนปะนามคาถาพุทธังนัเมรัตะปุตตะสริระจิตตังธรรมังนัเมรัตะปุตตะวิสุทธิสารางสังสังขังนัเมรัตะปุตตะสุสีระทิฏฐิเอตังมะเนติรัตนังระตะนัตตะยุญาวหังสัมมาสมุสาริตตั้วัตถุวิเศษสัพพุตังอัญโยยานยุตตะกุณายโยข้าวะ สัพพาวัตตังอสุมิตาัมิเตตเิวายถาติทันเตเอกังวินาตติละตติตะเลสัมมาสัมภเวณนะโลกกกะทาจิจเจจิเลจะปาตุภูทังคัมภีรยานวิสยังอติทุตทักษังอติทุตัดขังวินยูหิปติตชะเนหิวิชญยรูปังโลกัมหิเกหิจิกะจันจุปะรัพนิยังเกสัญจิตุถุวิิตังคุณนากายายะ นามิเยวาชนะตายะสุวิสุตตัมปิสมุปปสตังมานาสิสุทธะปัสสาทะทานังปุญญติกานามัสะมุตตมะปุญญภูมังทุกขะปมุจฉนะมุขาสารนังคตานางปูชารรเหสุประมังอภิปูเชนยังนิพานาสจิกิริยายุปันิสัยถังตัมมากิเรสัมมาโสธนาสิทิยาจะสาตุหิอัตถุสะปุสะเรหุปะ ว่านิยังปานิหิจาปิสรนัางขมานิยะเมวะตัสมาหิตังติระตนังสรนังขตัมหะลัตติงพิวางคณะเนสุนัมสมานาปูเชมาจาปิสสะตังสุปัสสนจิตตาตถาโนปาริจาริยาสทารตาจากกุณเนสนตถาสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจากสทาปิสุวติโหตุโยเจธาธรรมวิญญาณยมหิปมาณภูโตโรกุตตะรา ิสมัมมยนนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสยะจะยายะอัยมิผลตุวัตถุตตเยปริจิตโตสุปาสะทกาโรบททีปป่แปดรมการสิทธิคถาทาในพระนิพนธ์ของสมเด็จพ,พระมหาสมณเจ้ากรมพยาวชิรบรรโรสโยจักุมาโมหมาราปรัดโธสามังวะพุทโธสุขโตว,วิมุตโตมารัสปา,าสานิวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังสีระสานามีโลกัสานาคันจะวินายะกันจตันเตีชะสาเจชยะสิทธิห้มตุสพันตรายาจะวินาสเมนตุธรรมโมะโชโยวิยะตัสสะตุพระเศสีโลกัสาวิสุทธิมักคังนิญญาณิโปธรรมธารสาธารีสาตาวะโหสันติปโรสุทินโนธรรมังวรันตังสีระสานามีโมหะปัทารังอุปสัมตทาหังตันตีชะสาเตชยะสิทธิห้มตุสพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธมัสเสนาสุกตานุโภโยโลกัสสะปุปูปะพิเรสะชายเทตาสันตโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตัะธรรมังวิธังกะโรติสังคังวรันตังศีลสานมามีพุทธ,ธานุพุทธ,ธังสมาศีรติติงตันเตชะสาเตเจรสุธิโวตุสัพันตะรายาจวินาสเมนตบทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกะคาถา นโมอระตสมมาสมพุทธสสะมเหสีโนนโมอุตตมัธรรมัสสะสวากขาตัเสวะในเตนิทะนโมมหาสังคสสาปิวิสุทธาสีระทิปิโนนโมโอมาตายารัตสสะรัตนัตยะสสาทุกังนโมโอมากาตีตัสสะตัสสวตุตยะสปินโมการะภาเวนะวิันตุปัตวานโมการุภาเวนะสุวติโหตุสัพพทานนโมการัสะเตเชนะวิธีมหยิโมิเตชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระพวาสเกสุวิหารติกปีแล้ววัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาพิขุสังเพนะสติมปันสมะเตพิขุสเตสัพเพเหวะาอารหันเตถ้าสหิจโรกธาตุวิเทวตาเยปุยเยนะสนิปติตาหุนติ พระขวันตังทศนายาพิภูตสงคัญจาราตโขจะตุนนางสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตธาโขเสียยังโขพระขวาวาสเกสุกวสิหารติกับปิด้วัตถุอสมิงมหาวเนมหัตตาพิภูตสังเคะสตติปัญจมเตหิพิภูสเตหิสัเพเทวาอาะอรหันเตหิทสติจโรกธาตุวิเทวาตาเยปุยเยนะฉะนี้เติตาหุนติพระขวันตังทศนายาพิภูตสงคัญจายัน,นูนะม่ยังปิเยนะพระขววา เตนุปัสสังกมเมยามะอุปัสสังกมิจฉวาพระกวะโตสันติเกปัญเจกขาคาถาภาเสยามาติอัตโกตาเทวตาเสยธาปีนามะพระระวาปุริโสสมะชิตังวาภาหังภาษาเรยยะภาษาทิตังวาภาหังสมิเชยยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระกวโตบุรัโตปตุระหังสุอัตโกตาเดวตาพระกวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอะถังสุ เอกมันตังทิตาโพเอกาเทวตาพระกวโตสันติเกมังค่าธรรมภาสิมหาสัมโยปวันสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมะสัมยังทักิตาเยวะอัปปราชิตตสางคันติอัตโขอัปปราเทวตาพระกวโตสันติเกมังคาธังมภาสิตัดตัพิกโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุจุมะกะมะกลงสุสสารถิวะเนตานิคะเหตตาว่าอินทิยานิพัทขันติปติตาติ อัตโคอัป,ปร,ราชาเทวตาพระกัตโตสันติเกมกังคาทั้งอภาสิเชตต่วาขี่รังเชตต่วาประริคังอินทัขี่รังโคหัดจ,จะมะเมชาเตจะรันติสุทธาวิมาราจ,จคุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาตะควาปราเทวตาพระเขาตสันติเกมังคาทังอภาสิีเยเกจิตุทังสระนักตาเซมเตคขมีิสันติอปายาภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริเรสันติติอาตะคุวะพิขวาพิขวามันเตสิเยปุเยนภิขเวเทาสุลกัาตูสุเทวตาสนิปิตติตาห้นติตถาคตังทัศนายาภิขุสังคัญจะเยปิเตภิขเวหฮสุงอัตติตัมมทานังราหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสมปิพรคกมันตานังเอตตะปรมาเยวเทวตา สันนิปติตายิ่งทรสยธาปีมายังเอตาริเยปิเตพิภเวพระวิสันตินาคตมะทานังราหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตประมาเยวะเทวตาสันนิปฏิติตายพระวิสันติสยธาปีมายังเอตาริอาจิกิสามิพิภเวเทวกายานางนามันิกตังิสามิพิภเวเทวกายานางนามันิเทติสามิพิภเวเทวกายานางนามันิตังสุนาถสาทุกัง กนักิกโรทธภาสิสามีติเอวามพันเตติโพเตปิภูพะกุโตปัดจตโสสูงกว่าเอตเท้าโวจะ สีโลกัมโนกัสสามิยถาภูมาตธาสิตายเยสิตากิริขปารามปะหิตตาสมาหิตาโกธุสีหาวัสสาลีนาโลมาหังสาวิสัมพุโนโอทาตมะนาสาสุทาวิปัสสันะมะนาวินลาพิงยงสัตเตยจตวาวเนกาปิดาวัตเวตโตมันเตยิสัทธาสุเวเกสระเนระเตเทวกายาภิกันตาเตยชานาถภิกโวเตจะตปมะกกะรงสุตตะวัตุสสะสันนังเตสัมปตุระหูยานาัมโนสานัทสันนังอะเปเกสตามัทธคุงสหัสสังอัต ัสัตริงสตังเอเกสหัสสานางุสานาตัตมัฏฐสงอเอเกนันตมัฏฐุมทิสาสภาวิยาอาหุมตันจัสรังยายาอภิญญาญาภวกิจตาวานจาคุม,มาตโตมันตยิยสัทธาสมเกสรเนรเตเทวากายยา s ิกันตาเตชานาถภิกขโวเยวังกิตยิสามิเคระเหนุปุปโสสัตตาสหัสสาวีขา,ขาคุม,มากปิดาวัตถวัยที่มันโตจิตมันโตนมันโตยสสิโน,นโมทามานะอภิกรรมวมินางสบิงติงนาง สหัสสายิมกุฏายะขานันต์ตาวันนิโนที่มันโตจุติมันโตนั่นวันโตยัสสสินโนโมทมานาพิกามงพี่นางสวิงติ้งนังสาตากีราติสหัสสายิขานันต์ตาวันนิโนที่มันโตจุติมันโตนั่นวันโตยัสสสินโนโมทมานาพิกามงพี่นางสวิงติ้งนังอิจเจเตโสราสหัสสายิขานันต์ตาวันนิโนที่มันโตจุติมันโตนั่นวันโตยัสสสินโนโมทมานาพิกามงพี่นางสวิงติ้งนัง เวสามิตาปัญจสตายขขานันต่อวันนุนุที่มันโตจุดิมันโตน้คนโตยศสิโนโมทมานาพิกมงรมวิหนังสมิงติงุนางภุมพิโรราชคายโกเวปุทสศาทิเวสนางพินโยนางสตาสังสังยกขานางปลิปปะญิลูปาสติภุมพิโรราชคายโกโสกพัทสมิงติงุนางปุริมจาริสังราชาตักระถูภาษาสติคันธพานังอธิปติมหาราชเจ้สศศิโสปุตตาปิตัสสาระอหันตุนามามะหาภรา ที่มันโตจุดิมันโตนะมันโตยิโนโมทมานาพิกรมงพี่นสมิงติงนังถ้ากีนนจ่าีิสังราชาวิรูปโภปปะสาสติคุมพันธนังอธิปฏิมหาราชิโุตตาปิดาสาพะโวนนามามหภราอิทีมันตจุดโตนนโตยินโมทัานาพิกรมงพี่นสมิติงนังปัจจีมัจาสังราชาวิรูปโปสาสตินาคานางอธิปฏิมหาราชศิโสปุตตาปิดสาพะโนทนามามหาภรา ที่มันโตชิดิมันโตนัมันโตยสศิโนโมทมานาพิฆาตมงพิณังสมิงติงุนังอุตตารันจาที่สังราชาโกลตัสปัสสาสติยักขานางที่ปติมหาราชายศสิโสปุตตาปิตัสสาพระอวนดนามามหาภรายที่มันโตชิดิมันโตนั่งมันโตยศสิโนโมทมานาอภิกาตมงพิณังสมิติงุนนังปุริมาที่สังทัตตะโถักขินเนลามุปภโกปัิเมนลงรูปะโกกุเวโรตระที่สังจันตารเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา คันธัรมานาอถังสุวณีกาปิดะวัตเวเตสังมายาวิโนทัสาอาภูวันจันนิกาสถามายาภูเวนทุเวกนุปุจาวิปุโตสหะจันทโนกรมสิโตจักกินุมันทุนิมันทุจัาปนาโรปัมมันโยจจาทิวสุโตจะมาตัดที่ตัสโนจักคันทัพโทนัตโลราชาเชนโลโสภะอาคูปัญจสิโคเจวะติมพะโรสุยโยวะจัสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุบิโมธมานาภิกามุปิังสัมบิงติงมันังอัถาภูสหะภะ อัฐา,า,านูนาภาษานาคาเวสาราสหาจันตกากรมพะสสตระอาคูปยาคาสาหาาติพี่ยามนาทตาระถาจะอาคูนาคายุสสินโอยราวโนมานาโคสปะคัส,คสมิติงวนังเยนาคาราเชาสาหสสารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักรูเวหาเยสาเตวะนัมัสสปตาจิตตาสุปนันติเตสนามังอาพยันตทานาพราชานามาสีสุปนตโตเขมะมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหะยันตา นาคาสุปันนาสารมากังสุบุธังชิตาวาชิราห์ถีนะสมบุธังอสุราสิตาพาตโรวาสุวเซเตอิทิมนโตจิสัชินโนการุปัญชามหาพิสมาอสุราทานเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจะมหาราโทนบุจีสหสตังจัพพทิปุตตานังสุภีเวโรจนะมกกาสนาจิตตวาพระดึงเสนังราหุปัญธาบุปาขมุงสัมโยธานิพพันเตวิขุนังสมิงติงนังอาโปจัตเทวาปัตวีจเตโชยโยจธาขมุวรุณาวรุณาเทวา โสโมเจยัสสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายัสสสิโนทัศเตทะสัทากายาจักยินังตาวัฏโนทิมันโตจิติมันโตนั่โตยัสสิโนโมทมานาภพิกรมุงทินางเสนติงมนังเวณทูจะเทวาสหรีจะอสัมมาจโทเวยยมาจันทัศสุปนิสาเทวาจันทมาคุประกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุประกิตา นักขัตตานิปุรกิตตวะอาูมันทวราหกาพระสูงนางวสโวเศโธสโกปะท้าปุถินทัทโทพระเสตเตทัสะทากายาสะเพนนนันตาวันนิโรธิมันโตชิติมันโตนั่งมันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกขมงผู้นางสมิงติ้งมณังอัถาภูสาวาคูเทวาชลักขมกิสคาริวาอาริตักาเจโรชาเจอุมาปุพันิพาสโนโคดุนาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเรยยะวิจราอาคูอาคูวาสเนสิโน เสตติัดธากายาสเปนนานันตวณิโที่มันโตชิติมันโตนัมันโตยัสินโนโมทมานาพิคำมุนพินังสมิงติงพินางสมานามหาสมานามนุษสามนุสุตมากิตตาปตูสิกาอาคูอาคูนโมปตูสิกาอัถาอคูหาญโยเทวาเยจามิทกวาสินโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสุสิโนทัศเสตตชัดธากายาสเพนนานันตวณิโที่มันโตชิติมันโตนัมันโตยัสินโนโมทัมานาพิคำมุนพินังสมิงติงพินาง สุการกรมมหาอรุณาอาโกเวคันนิสาสหะโอทาตะไคหาปังโขาอาคุเทวาวิจักขนาสถามัตตาหารักชามิสัการเจยสัจสิโนทนายังอาคาบัญชุนโนโยทิสาอภิวัสติกเสตถิทศธากายาสพินานันตาวันโนทิบันโตเจติบันโตบันนัพบันโตยัสสิโนโมทมานาภิกาะมุงท่านังสมิงติงมณังเขมยาริตายามากตกาเจยสัจสิโนสัมปตารามาเสธาโชตินามาเจอาสวานิมานโนอาคุอธาคุปะระนิมิตา

อุปปนโนชิติมันโตพิสมากายโยทิสังสีโซทัศเถิดอิสระอาคูปันเจเกวิสวติโนเตสันจามัชโตอาคาฮาริโตปริวาลิโตเตจัสเพยพิกันเตสิ้นเทเทเวสพะมเกมารัสเสนาพิกามิปัจสักันหัดสามันที่ยังเอถาคันหัดถัพันทัฐาราเคนัพันธมัตถุโสมันตาปริวารถักมาหุจิตาโกจินังวิติตัามหาเสนกันหัดเสนาอเพสยิปานินาตระมหัดจารสังกตะวานาเพระวัง เจาถาวรสกเมโคทนายันโตสวิสโกตถาสุปจุฑาวติสังคุโตอัจจะยังวเสเปนจะสรพังอภิญญายว่ากิจวานัจคุมาตโตมันติยิสตาสกเกสรนีรเตมารสีนาพิกันตาเตชานาคพิบโวเตจะอัตตปมักกรุสุตตบพทศสาสนังวีตราเคหิปะกามงในสังโรมัปิชยุงสภวิจิตาสังฆามาพยาคิตายสัสสินโนมโมทันติสหปูเตหิสาวกาเตชนีสุตตาติบทที่11บทสวดมังครสุดตัง หนึ่งอสีวนาจะพารานางปฏิตานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางเอตามังพุตมังสองปฏิรูปเทสวัสดสจะอุภัยจะกะตะกุญญาตาอันตัสัมมาเป็นิพิจะเอตามังพุตมังสามพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินัยโยจะสุขิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตมังพุธมังสี่มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทารัสสังขะหัวนากราจะกรรมันตาเอตามังพุธมังห้าทานังจะธรรมะจเรยงจะ ยาตากานันจัดสังกัโหอนาวชานิกรรมานิเอตัมังตมังหกอารติวิติปปามัจจปานาจัสัญญโมอปปมาโทจะดทำเมโสเอตัมมุตมังเจ็ดคารุจะนิววโตจัสันขุตีจะกตัญยุตาการีนธรรมะสมณังการนะธธรรมะสวนังเอตัมมุตมังแปดขันตีจะโสวจัจตาสมานานันจัดทัศนังการนะธธรรมะสากัญชาเอตัมมุตตมัง เจ้าตะโปจะพมะจะอริยัญจะอริยะจัจจาอริยสัจจานะทัศนังนิพพานสัจจะสัจฉิปิฎยาจะเอตัมภูตมังสิพุทธสโรกฐมิหิจิตตังยสนะกรรมปติอโศกังวิสังเขมังเอตัมภูตมังสิบเอตตาทิสานิจตะวานะสัพพันธะมะปราชิตาสัพพันธสกิมชัชชันติตันเติสังมขุตมันติบทที่12บทสวดรัตนปริ ยังกินจิวิตังอิท้วาหุรังวาสเกสุวะยังรัตนังปณิตังนโมสมังอัตถิปทาคเตนะอิธรมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะโสวติหุนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยัจชาฉคาสกัมุนีสมาหิตนะเตนะธรรมีนะสมัติกิจิอิธรมปิธรรมีรตนังบณิตังเอเตนะสเจนะโสวติหุนตุยามพุทธาเศธโธปณิวันยีสุจริงสมาธินานันตะลิกัญยามาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิสติอิธรรมปิธรรมตระนังบนีตังเอเตนัจเจนะสุติหุตุเยปุคราอัฏฐสตังปัสสถาจัตตาริเอตานิยุคานิหงติเตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภรานิอิธรรมปิสังเทตระนังบีตังเอเตนัจเจนะสุติหุตุเยสุปายุตตามัณสาทัพหีนะนิการนิมงโพตัมสาสะนันหิเตปติปตาอมตังวิไคหะ นัาทธามุธานิพุตติงพุชมานาอิธรรมปีสังเขตนังมณีตังเอเตนะสเจนะโสตเตหุนตุขีนังปุรานังนาวังนัตถิสัมพวังวิรัตะจิตตายติเกพระวสมิงเตขีนาพีชาอาวิรุณพิันทานิพันติธีรายธายามปฏิโปอิธรรมปีสังเขตังมณีตังอเอตนะสเจนะนส,จจสตเตหุนตุ บทที่13บทสวดธรรมบทสหสวรรค์อัตาวเวชิตังเสวยโยยาจายังอิตราปชาอัตะกตันสัตสะโภสัตสานิจังสัญญาตัจจาริโนเนวเทวนคันทัพโณมาโรสหพมุนาชิตังอป,ปะชิตังกะยิราตถารูประัะสันตุโนบทที่1 4บ่บทสวดเกตุตัตสูภาสิตังนิทางเตนะภะปวตาชานาตาปสตาราตาสัม,มาสมพุทเทนะเอตัตุมเหมาอนุสสเวนะมาปรามะ ปรายมะอิติกิรายมะปิตากะสัมปทานีนัมมาตักกะเอตุมายะณยะฆะเหเหนนัมมาอาการะปะลิมิตเาเกนัมมาทิฏฐิมิชานัคติยามาภะผะรูปะตายะมาสมะโนโนขรุยะธาตุเมเหอัตตะนาวะชาเนยยะธาอิเมธรมมาอากุสราอิเมธรมมาสาวชาัยเมธรมมาวินยูขะหิตาอิเมธรมมาสมัตาสมาธินาอาหิตายะทุกขายะสังวัตันติ อัตตุเมหิปัชชะยาธายาธาตุเมหิอัตตาวชานยาธาอิเมธมาอุสราอิเมธมานาวชัยิเมธมาวินยูปัฏฐาอิเมธมาสมุตาสมาตินาตายสุขายักษังวัตติปัฏฐุเมหิอุปสัชมปัญชะวิหารียาถาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปนิยสุ อุปนิยติชีวิตตมะปะมายยุนชั่โูปานิตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรเเมะเตปขามาโนปุญญานิกาย,ยิราถสุขาวาหานิอุปนิยติชีวิตตมประมายัางชั่ปานิตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรเเมะเตปขามาโนโลกามิสังปัชชะเหสันติเปโกโยทากกายะสังยโม,มวาจายะอุทาเจตาสาตังตัสสะเปัตตะสุขายโหติยังชีวามานโนปะก,กะโรติปุณัง ธโมหเวรกติธรรมจาริงธโมสุจินโนสุขมาวะวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนตุขติงชดชติธรรมจารีสัเพสังคารานิจติยะธาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินตติทุเขสังมคพวิสุสทธิยาสเพสังคาราทุกขาติยะธาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินตติทุเขสัมคพวิสุทธิยาสัเพธรรมะอนัตติยะธาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินตติทุเขสัมคพวิสุทธิยา บทที่16บทสวดอปันนักกัชาดกอปันนักกัฏฐานเมเกธุติยังอาหุตติกาเอตทัญญายะเมีเทวีตังคันหุยะอปันนักังพะหุเวสรนังยันติปภพตานิวนานิจจอารามรุขเจตยานิมนุสะไพยะตัชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสรนังมุตตมังเนตังสนามัคคัมมะสภาวะทุกขะปมุจจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังขันจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิ สัมมาปัญญาญาปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขสัจจะอติกรรมังอริยังจะอัตถังทิกังทุกขูปสสมมคามินังเอตังหสนังเขมังเอตังสนมุตตมังเอตังสนมัคัมมะสภาวุปภาปมุจติบทที่17บทสวดพระเทศการกะคาถาอติตังนานะวะอาคะเมยะนปัตติปังขยณาคตังบุคคลไม่คนคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่คนมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยาทัตีตำปยีนันตังอัปปัดตัญจะนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัตตาวิปัสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทามะนุปัลลูหิเยก็ผู้คนใดเห็นแจ้งธรรมจวบันไม่งอนแงนไม่ความแคลนไม่ทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นปรินเจริญธรรมนั้นหนึ่งเนืองให้ปูโป่งเธออัจชิวากิจจะมาตัดปังโกชัญญามรณังัุเวเปิ่นทรความเพียงเสียในวันนี้แหละ ข่ารเราจะรู้ความตายในวันทุ่งนัหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะว่าความผันเพี้ยนกับมัจจุราผู้มีเศนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปินอโหรัต,ตมตันติตังตังเวพระเทกรตโตติสันโตอัคคเตมุนีติเพราะมุนีีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพี้ยรไม่เกิดทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนี้แลบที่สิบแปด บทสดพินห ja าปัญจเวคนาปาทะแปลชราธรรมโมมหิสชาราหนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาธิหนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธรรมโมมหิมรณาหนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้เสเปหิเมพิเยหิมานาเปหิดานาภาโววินาภาโว เราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือเราจะต้องพัฒนาจากของราของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสะโคมีกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสระนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นโบให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริษามิกันยนังวาปาปังวาตัสาทายาทาภวิสามิเราทํากรรมบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไป เอวังอเมหิอภินังปัญจเวกิตะพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่19บเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนณคาถาบททรงเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอเมหิสัมปะทางพุณยะสัมปะทางสเพเทวามโนทันตุสภัพปฏิสิทธิยาทานังทันตุสัายะสีรังละทันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุ ชัั้นตุเทวดากตาสัพเพภุธาพระปัตตาปัญเจกันจะย,ยังพระองตานังจ่าเทชนะ,ะระคำพระธรรมิสัพพโสบทที่20บทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาอันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามเซยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทูเปคเรโพธิขเรตาหิงตาหิงตาธรรมาธาเนนะบาวันตุภูชิตาโสดถึงกรณเตทาวิหารามันเร เทราจัมมะชานวกาจะพิขาวสารามิกาธนปติุปาสกาขามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปานาภูตาสุพิตาพะวันตุเตชาราผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสธชาตาอัทโวปปาติกานินญานิกงธรรมวารังปฏิจเตสเพปิทุกขัการลนตุสังขยังท้าตุจิรังสตังธรมโมธรรมทราจะปุขราสังโฆหตุสมะโควะอัฏฐายิจะหิตายจะอเมระหตุสัทธโมสเพปิ ธรรมจาริโนพุททิงสัพปะปุเยยามะธรรมเมอเรยียกวเวทิเตบทที่21บิบบทสวดสัพพะปฏิธานาคถาแปรพระราชนพลในกาลที่4ี่หันธรรมยังปฏิธานาคถาโยปนามะเซปุญยสิธานิกัตัสสะยานัญญานิสตานิเมติสัญจัพพิโนหอนตุสตานันตาปมาณกาเยปิยาภูนวันตาจะมายังมาตาปิตาพโยทิธรามเมจัยะทิถาวะ อันเยมชัชตะเวรินโนสตตาทิฏฐันติโลกสมิงเตบุมาจัจุโยนิกาปัญเจกัจัตุวโวการาสัสารันตาพระวาพระเวยาตังเยปฏิธานามมอนุโมทันตุเตสยงังเยจิมังนับปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยยงมายาทินนานะปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสตาหุนตุอเวราสุข,ขาชีวินโนเขมปะทันจาปะป,ปนตุเตซสสาชิตชตังสุภา ขอสัตว e ์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้หมดมีส่วนแห่งบุญนี้ก็เจ้าได้ทําในบัดนี้แลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่พระเจ้าได้ทําแล้วคือชนเราได้ที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาหรืบิดาของพระเจ้าเป็นต้นที่พระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแล่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในปูมสามเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าแล่ขันหนึ่งแล่ขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแล่ภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของพระเจ้านี้ ขอเทพทั sort of ้งหลายจงแจ้งกับสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคือนโมทนาบุญทั้งหลายที่เขาเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิดขอความบอกอดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยนุภาพแห่งสัจจะที่ถางนุภาพแห่งความเพียรและในสงแห่งการบูชาพรระัตนนาใจ ด้วยการสัตยายันบทสวดมนต์พระสุตรพระปฏิบัตและปัญหาเหล่านี้ของความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งปวงขอพระเจ้าเตือญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสัตยายันมนต์และธรรมเหล่านี้เมื่อนุโมทาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพึงถิงนพอดีที่ไม่น่าโดยมนต์ที่สมเด็จพญานาสังวรว่าพรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยพระปฏิวคามบังติ ในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทิดสรรทุสักดิ์สรรทุศัิ์บุญมีส่วนของเจ้าข้างหลังเกิดจากการสอมนต์เจริญจิตภาวนาขอท่านถอยเป็นพระบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอคุณบุญนี้จงส่งถึงผู้เจติาร่วมสอบบุญเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงประเสริฐและจะไปท้งโพนพ้นความทุกข์ใจทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จจะลูกนองในหน้าที่การงานชนะต่อริษัทและมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมได้ชนะศาสตร์สมบัติบริวารสมบัติไม่ลงตายเห็นทำสำเร็จเกิดกัจฉนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุริเครื่อางที่สคือยุอวานาสุภปาระเธอของนโมธน,นาบุญกับพวกน,นีนน้นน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 สุดท้ายด้วยเทวศี